วันนี้นะคะจอยนะคะอยู่กับรถกระบะนะคะคันนี้เป็นกระบะตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อันนี้บอกก่อนเลยนะคะว่าอันนี้เป็นตัวยกสูงเนาะเพราะว่าคลิปที่แล้วของจอยได้มีการรีวิวในส่วนของกระบะตอนเดียวตัวเตี้ยไปเนาะอันนี้ก็คือขออนุญาตมารีวิวในส่วนของยกสูงนะคะ จะพาไปดูนะคะว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้าง บอกกันเลยนะคะว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่าแต่งอะไรบ้างไป เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี เนาะ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะ และคันนี้นะคะ จอติดตั้งในส่วนของสกู๊ปฝากระโปรงแบบนี้ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็นแบบดำด้านเนาะ ให้ความสปอร์ต ความเท่ให้กับตัวรถ และคันนี้นะคะ บอกเลยว่าจุดเด่นของเรานะคะ ได้ติดตั้งในส่วนของ roll bar เหล็กแบบนี้ของ Outlander นะคะ มีสปอตไลท์ตรงกันชนหน้าเหล็กแบบนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของโลโก้ Mitsubishi แบบนี้สีแดงนะคะ คันนี้บอกเลยว่าดุดันมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบเท่ๆนะคะ สายลุยนะคะ ก็สามารถติดตั้งแบบนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะอ่าเพิ่มเติมนิดนึงนะคะไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ ไฟหรือไฟ daylight ตรงนี้มีให้ด้วยนะคะ ตรงกันชนหน้าเหล็กนะอ่าด้านหน้าก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อด้านข้างกันเลย อ่ะมาต่อที่ด้านข้างกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างจัดให้เลยนะคะ กับคิ้วซุ้มล้อแบบมีหมุดแบบนี้สีดำด้าน เพื่อให้รับกับตัวล้อแม็กนะคะคันนี้นะคะเป็นล้อแม็กนะคะ ขนาดยางที่ สองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ เป็นขอบ สิบหก เนาะจากเดิมๆแล้วคันนี้นะคะ ก็เป็นล้อกระทะนะ ลูกค้าได้มีการเปลี่ยนแม็กเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ เป็นลายแม็กมาเวลนะคะอ่ะคันนี้จะติดตั้งในส่วนของฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้าด้วยนะคะ ฟิล์มเซรามิกรับประกันถึง เจ็ด ปี และลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มได้ด้วยค่ะถัดมากระจกมองข้างของเรานะคะ อันนี้แถมเป็นครอบกระจกมองข้างสีดำด้านแบบนี้ให้ด้วย และติดตั้งในส่วนของคิ้วกันสาดประตูให้ลูกค้าทั้งสองบานเลยนะคะ และพิเศษไปกว่านั้นค่ะ ในส่วนของไฟหลังคาของเรานะคะ ที่โชว์อยู่ในคลิปนี้นะคะ อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมด้วยนะคะ ลูกค้า อันนี้ลูกค้า request มานะคะ ก็จัดให้ได้เลยค่ะมาต่อที่ด้านข้างกันต่อเลยด้านข้างนะคะ คันนี้ลูกค้าติดตั้งในส่วนของสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะคะ เพราะมีคำว่า มิตซูบิชิไทรทันแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ส่วนกาประตูอันนี้มีมาให้จากโรงงานแล้ว และบันไดข้างเหล็กเป็นตะแกรงแบบนี้นะคะสามารถใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้าในตัวของมือเปิดนะคะนี้นะคะ เป็นมือเปิดสีดำด้านแบบนี้นะมาให้จากโรงงานแล้ว และติดตั้งในส่วนของเบ้ากันรอยมือจับสีดำด้านพร้อมโลโก้ไทรทันให้ลูกค้าด้วยค่ะ เพิ่มเติมนิดนึงในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันนะคะ เป็นโลโก้ไทรทันแบบนี้ให้ลูกค้าด้วยค่ะ บอกกันเลยนะคะว่าในส่วนของครอบนะคะ จอยมีให้ลูกค้าเลือกหลายลายเลยทีเดียวค่ะส่วนของด้านข้างก็จะประมาณนี้ค่ะลูกค้า เราไปต่อด้านท้ายกันเลยว่าด้านท้ายจะตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้าง และในส่วนของด้านท้ายนะคะอ่าที่เห็นนี่ลูกค้าอันนี้เป็น roll bar เหล็กแบบครอกนะคะ อันนี้บอกเลยว่าใช้งานได้จริง และสามารถบรรทุกของได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าของหล่นเนาะเพราะว่า roll bar เหล็กอันนี้นะคะ มีแบบตะแกรงกั้นเหมือนคอกเลยนะคะ และในส่วนของด้านหลังอันนี้ลูกค้าสามารถยกออกได้นะคะ ลูกค้าอันนี้ยกออกได้ แล้วก็ลูกค้าสามารถเดินเข้าไปข้างในได้นะคะในคอกถัดมาแผ่นแปะฝาท้ายแบบนี้เป็นสีดำด้าน และพร้อมโลโก้ Mitsubishi สีแดงแบบนี้ให้ด้วยค่ะ เพิ่มความสปอร์ตเนาะและกันชนท้ายเหล็กของ Outlander เช่นเคยนะคะ แบบมีหูลากจูงแบบนี้มีไฟด้านท้ายกันชนท้ายเหล็กนะ และก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เหยียบได้นั่งได้สบายค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ มีหูลากจูงให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจูงรถลากรถอะไรได้เลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ บอกได้เลยนะคะคันนี้ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่งจัดเต็มแบบนี้ และในส่วนของภายในคันนี้นะคะ คันนี้เป็นกระบะตอนเดียวขับสี่เนาะเขามีพวงมาลัย multifunction มาให้แล้วนะคะ ลูกค้า ปุ่มทางด้านซ้ายมือเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็สามารถเล่นที่หน้าจอได้เลย พวงมาลัยของเราสามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ ลูกค้า ดึงได้ด้วยนะ นี่ก็ตามสรีระของลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถปรับได้เลย ส่วนหน้าจอนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้ว ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้เลย เพียงแค่ลูกค้าเสียบสายตรงนี้นะคะ ส่วนแอร์ของเรานะคะ เป็นแอร์แบบอัตโนมือนะจ๊ะลูกค้า ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ มีโหมดให้เลือกว่าจะเอาเป็นปรับโดนหน้าโดนเท้านะคะ หรือว่าโดนเท้าอย่างเดียว โดนหน้าอย่างเดียว ลูกค้าสามารถปรับได้ตรงนี้เลยค่ะในส่วนของตัวหมุนตรงอันที่สองก็คือปรับในส่วนของอุณหภูมิแอร์ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม แบบนี้เลยค่ะลูกค้า และปุ่มที่สาม อันนี้ก็คือระดับของอากาศของแอร์นะคะ หรือน้ำยาแอร์ ถ้าเป็นสีฟ้านี่คือน้ำยาแอร์จะเย็น ถ้าเป็นสีแดงอันนี้คือร้อนนะคะ ลูกค้า ลูกค้าสามารถปรับได้เลย และถัดมามีปุ่ม ยู เอส บี Fast Charge Type C ให้ลูกค้าเลือกด้วย ที่จุดบุหรี่ให้ด้วยนะคะ และตรงนี้เราสามารถวางโทรศัพท์ได้ด้วยค่ะลูกค้า คันนี้แจ้งก่อนนะคะ เป็นเกียร์กระปุกเนาะหก speed ประหยัดน้ำมันมากๆ แจ้งก่อนเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ และคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้ออย่างที่แจ้งไป สามารถปรับได้นะคะ ขับสอง ขับสี่นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้เลย โดยลูกค้าไม่ต้องดับเครื่องนะคะ ลูกค้าสามารถขับอยู่สามารถกดเปลี่ยนได้เลยค่ะ ลูกค้าว่าจะเป็น four wheel drive หรืออะไรแบบนี้นะคะ คอนโซลกลางเราสามารถวางน้ำได้นะคะ แก้วน้ำได้สองแก้ว ผ้าหลังคาเป็นสีครีม อ่า มีในส่วนของที่ใส่ของตรงพนักพิงตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ก็ภายในเป็นเบาะหนังเนาะ ถ้าเป็นตัวขับสี่อ่าหลังจากที่จอยนะคะ ได้พามาชมรถคันนี้นะคะ บอกกันเลยนะคะว่าคันนี้จัดเต็มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกันชนหน้าเหล็กนะสกู๊ปฝากระโปรง มี roll bar เหล็กแบบเป็นคลอกเลยนะคะ แล้วก็มีไฟหลังคาให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มขนาดนี้นะคะ ในราคานะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อยากแต่งแบบนี้นะคะ สามารถทักมาสอบถามจอยได้เลยนะคะ ที่ ID line ที่ใต้คลิปเนาะ หรือถ้าเกิดว่าใครด่วนสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ส อง สี่ สี่ หก สี่ สี่ หนึ่ง ห้า นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะจ๊ะ บอกกันเลยนะคะว่ารถเรานะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของพนักงานบริษัทนะ อาชีพค้าขายนะ อาชีพเกษตรกรนะคะ หรือว่าใครคะกำลังขับรถนะคะ รับของส่งของก็สามารถทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.